สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะขอนอกเรื่องการปั้นไปนิดนึง แต่ผมคิดว่ามันสำคัญที่สุดสำหรับงานปั้นเนาะ ก็ตามหน้าปกคลิปเลยครับ คือนอกจากเครื่องมือเทคนิคแล้วทัศนคติ ผมสำหรับผมนะ ผมว่ามันสำคัญที่สุด มันทำให้งานปั้นง่ายขึ้นด้วย คือ ถ้าสังเกตทุกคลิปที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ ผมจะพยายามทำขั้นตอนต่างๆ ให้ดูง่ายที่สุด เพราะเวลาทำงานอะถ้ามันดูไม่ยากอะ มันง่ายที่จะเริ่มทำ บางทีแบบผมเจอต้นแบบยากๆเงี้ยเลยนะ ผมก็ต้องใช้ทัศนคติเนี่ยแหละช่วย เทคนิคที่ผมใช้บ่อยๆ ก็คือการลดทอนรูปทรงเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำลงไป ส่วน detail และรายละเอียดอื่นๆเงี้ย เดี๋ยวค่อยๆตามค่อยๆเติมค่อยๆเก็บเอา อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลย แต่สำหรับผมนะ ถ้า มีอารมณ์ในการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ค่อยมาเติมมาเก็บ detail เอา เพราะว่าบางทีอารมณ์มันก็สำคัญเหมือนกัน บางทีอารมณ์ไม่ค่อยอยากทำอะงานมันออกมามันก็จะแบบ เหมือนจะไม่ค่อยดี โอเค ส่วนเรื่องสัดส่วนเรื่องอะไรเงี้ย ผมก็จะใช้ตารางกริดอย่างที่ผมทำไปในหลาย ๆ คลิปนี่แหละ ก็จะพยายามทำให้งานมันดูง่ายที่สุด วิธีนี้อาจจะเริ่มจาก งานง่าย ๆ ก่อนก็ได้ สัดส่วน detail น้อยๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยๆทำงานที่มันซับซ้อนมากขึ้น detail มากขึ้น สุดท้ายแล้วงานออกมาเนี่ยเหมือนไม่เหมือนอ่ะ ผมคิดว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์และกับความชำนาญ เพราะว่าผมมองว่ายังไงทำครั้งที่2อ่ะมันก็ต้องดีกว่าครั้งแรกทำครั้งที่3ยังไงก็ดีกว่าครั้งที่2มันอยู่ที่การฝึกฝนละ ข้อดีที่ผมอยากจะให้มองงานปั้นให้ง่ายเลยนะ ก็เพราะว่า อย่างแรกเลยถ้าคุณคิดว่ามันคืองานอดิเรกมันก็จะทำให้กล้าที่จะเริ่มทำ เพราะว่าถ้ามองว่ามันยากเนี้ยมันก็จะ ไม่ได้เริ่มสักทีหนึ่งแต่ถ้ามองให้มันดูง่ายเงี้ยโอเค เราก็จะกล้าลองกล้าทำอย่างที่สองเลย ถ้าคุณจะทำในเชิงธุรกิจ มันมีอะไรที่ยากกว่างานปั้นเยอะมาก เช่น การขายทำไงให้ขายได้ การตลาด การใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น YouTube Instagram Facebook Twitter ซึ่งผมเองก็ยังใช้เป็นแบบไม่ถึง 10% ของมันเลยนะ ก็ต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีก ในกรณีถ้าขายต่างประเทศความยากก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะมันจะมีพวกภาษาวัฒนธรรม ช่องทางการส่งสินค้า ช่องทางการชำระเงินบลาบลาอีกมากมาย ผมถึงต้องพยายามมองงานปั้นเนี่ยให้มันง่ายที่สุด เพราะอย่างที่บอกมันมีอย่างอื่นที่ยากกว่า ที่ต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ส่วนเทคนิคขั้นตอนต่างๆ ที่ผมเคยทำคลิปแชร์ไว้อะเนาะมันก็เป็นประสบการณ์ของผมเองแหละ ที่ผมแบบเจอมาเองกับตัวทั้งหมด ได้ความรู้ใหม่ๆ หรือปัญหาใหม่ๆ อันนี้ก็คือจากการทดลอง เนื่องจากผมไม่ได้เรียนมาด้านนี้เลย ไม่ได้เรียนศิลปะไม่ได้เรียนอะไรมาเลยก็ลุยดะมาเองเรื่อยๆไม่ได้มีตัวอย่างไม่ได้มีต้นแบบแนวทางไม่ได้มีคนแนะนำอย่างเป็นทางการ ก็ครูพักรักจำมาจากทางนู้นทีทางนี้ทีแล้วก็ค่อยมาดูว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น พอได้ลองทำก็ถึงจะรู้ว่าอ๋ออันนี้เขาใช้อย่างนี้นะคนนี้ก็ใช้วิธีนี้นะเราก็เอามา adapt เอามาดัดแปลง มาเป็นแนวทางของเราเองเพราะอย่างที่บอกคือแนวทางของผมผมก็ลุยของผมมาเองอะนะ ถ้า คลิปนี้มีครูหรืออาจารย์ศิลปะท่านใดที่เข้ามาชมก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเนื้อหามันอาจจะไม่ตรงตามแนวทางที่ถูกต้องหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลย ส่วนเนื้อหาไหนที่ผมทำไปแล้วพอจะนำไปใช้ได้เงี้ยผมก็ยินดีครับถ้าขั้นตอนไหนมีวิธีที่ดีกว่าเงี้ยก็รบกวนแนะนำมาด้วยเพราะผมก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม อยากให้คิดว่าช่องนี้ครับเป็นพื้นที่ในการแชร์กันมากกว่าไม่อยากให้มองเป็นการสอนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียนมาผมก็ไม่กล้าไปสอนใครหรอก ถือว่าเป็นการแชร์กันดีกว่า ถ้าใครมีวิธีหรือเทคนิคที่ดีกว่าในขั้นตอนต่างๆเนี้ยก็คอมเมนต์มาได้เลยเผื่อผมเอาไปทดลองและอาจจะ เอาคำแนะนำนั้นทำคลิปลง YouTube ด้วยเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยหรือว่าแนะนำหัวข้อที่อยากให้ผมทำคลิปก็ได้เดี๋ยวผมจะลองเอาไปทำดู สุดท้ายนี้ก็อยากให้มาลองทำงานปั้นกันดูนะครับ อยากให้มองว่ามันไม่ได้ยากแล้วก็มาลองทำดูก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังจะเริ่มทำด้วยโอเคครับขอบคุณครับ